ใช่ไหมถึงไทยตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อเช้านี้ค่ะค่ะ
เมื่อเช้าเลยเหรอ มาจากสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหม
ค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์ สวัสดีค่ะทุกคน ลูกค้า แม่เขาบินมาจากสวิตเซอร์แลนด์มาทำสีผมกบผมขาวนะคะ แม่เขาอยากได้สีโทนแบบน้ำตาลหม่นๆแต่ไม่ต้องฟอก เพราะว่าผมคุณแม่เขาตรงปลายนี่เคยดัดมาแล้วมันแห้ง ตรงปลายเคยดัดมาแล้วมันแห้งมาก แม่บอกว่าอยากทำสีผมที่ไม่ต้องฟอกแล้วก็บำรุงไปด้วยนะคะ ทุกคนค่ะเสร็จแล้วม้วนผมสวยๆเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะแม่มาดามเหรอมาดามสวิตเซอร์แลนด์ ลูกซูมมาสีซูมมาใกล้ๆหน่อย สวยไหม นี่โอเคเดี๋ยวเรามาดูสีผม การแบบสวยๆแม่บอกว่าตอนแรกจะกลับใต้ บินมารอทำผมก่อน <laughs> รอทำผมก่อนแล้วค่อยกลับใต้พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณนายแล้ว รอนแบบสวยๆ <laughs> บนปัดผมอีกนิดนึง ถูกใจไหมแม่
ถูกใจค่ะ
เนาะ แม่บอกว่าตั้งใจมาหาเลยนะเน
โดยตรี่ง
ย <laughs> สีเดี๋ยวมันจะสว่างกว่านี้อีกนิดนึงนะคะสาดไปอีกสักนิดนึงเดี๋ยวมันจะสว่างขึ้น
ค่ะ
เป็นคุณนายไปเลย แต่หน้าแม่เหมาะกับบรอนฟาร่าอย่างนี้แหละ ฟาร่าเบาๆ ไกลแค่ไหนก็จะมาเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
ตั้งใจมา
ตั้งใจมา ดูเป็นคุณนายไปเลยดูเป็นคุณนายมาดามไป
ไม่ผิดหวังเลย
<laughs> มีลูกซูมมาใกล้ๆหัว ลอนแบบเด้งๆ หงอกหายไปแล้วไม่มีหงอกแล้ว อันนี้ที่เหลือแม่ไปบำรุงต่อ
ค่ะ
เห็นสีไหมลูกเห็นอยู่เนาะ สีลอนแบบเด้งๆ อยู่ได้หลายวันอยู่ม้วนไป แม่ขอบคุณนะคะอุตส่าห์แวะมาหา
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
อยู่รอจนได้ทำสีผมที่จริงต้องกลับใต้ยังต้องมารอทำ ผมกับช่าง <coughs> ช่างก็ยัง พูดได้ไม่เยอะ <laughs> คางยังตึงอยู่ ทุกคนสวยไหมคะนี่สีผม อยากได้ประมาณนี้ทักมานะเนี่ย หม่นๆลูกซูมเข้ามาใกล้ๆผมอีกนิดนึง เห็นเนื้อผมไหมเนี่ยค่ะ จะออกเป็นน้ำตาลหม่นๆเหลือบๆเทาๆยิ่งออกแสงธรรมชาติยิ่งสวย เนี่ยโทนประมาณเนี้ยสวย โอเคขอบคุณค่ะสี ไม่มีแว่นตามองไม่เห็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ เอ่อ
<laughs>
อันนี้มันเป็น
แม่ตัดมัดจำไปด้วย
ค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวยิ่งสระยิ่งสวย โอเคค่ะแม่แม่ขอบคุณนะคะให้ทิปอีก500
ขอบคุณค่ะ
บาท
ขอบคุณนะคะลูกขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณ มากๆถูกใจอยู่นะสี
ถูกใจค่ะถูกใจสวยไหมลูกสาว
เนาะ
สวย
<laughs> เดี๋ยวมันจะหลุดอีกเรื่อยๆของมันนะใช่ค่ะโอเคแม่ขอบคุณนะคะให้หนูช่วยเลือก
จ้ะจ้ะไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ
เรียกรถให้ไหมหรือว่าเออได้
อ่าเรียกแก๊ปค่ะ
เดี๋ยวหนูเรียกให้ สวยแล้วงดงามแล้ว
ถูกใจแม่แล้วค่ะ
<laughs>